ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งผ่านแอปหาคู่ครับ
ความสัมพันธ์นี้รู้จักกันมานานแค่ไหนครับ
ประมาณ2 เดือนครับใช่
แล้วความสัมพันธ์ดูไม่พัฒนาขึ้นเลย
ใช่ครับก็คือเหมือนผมที่ชัดเจนอยู่ฝ่ายเดียวแต่น้องเขาอะเหมือนเขาไม่ชัดเจนนะครับ
ก็คือเข้ามาหาเราแค่ในตอนที่ต้องการความช่วยเหลือบางอย่าง แต่ว่าถึงเวลาที่เราต้องการเขาอยากเจอก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้ผมว่ามันไม่ใช่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นใจแลกใจ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการใช้ผลประโยชน์บางอย่างจากความชอบที่เรามีให้เขาซะมากกว่า ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับผม
ต้นอายุเท่าไหร่ครับ
33 ปีครับ
อยากปรึกษาเรื่องอะไรครับวันนี้
ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งผ่านแอปหาคู่ครับ
อือหือ
แต่ทีนี้เนี่ยคือน้องเขาไม่ได้ทำงานครับน้องเขาแบบอยู่ห้องเฉยๆตัวผมเองตอนเนี้ยใจจริงผมก็อยาก
อืม
support น้องเขาแหละแต่ทีนี้ผมกลัวว่าผมจะ
อืม
support น้องเขาได้ไม่เต็มที่
อืม
ทีนี้เนี่ยผมก็เลยถามเขาว่าแล้วจะไปทำงานไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ไปคือผมเขาบอกว่าเขาแบบไม่อยากไปโดนออกคำสั่งอะไรประมาณนี้ครับอยากเป็นอิสระแล้วก็ผมก็คุยไปแต่ทีเนี้ยคือผมสังเกตได้ว่าน้องเขาอ่ะไม่เคยบอกชอบเราเลยน้องเขาบอกอยู่ว่าน้องเขาจะเป็นคนไม่ชอบพูดเรื่องอะไรแบบนี้นะก็คือเป็นคนปากหนักบอกรักไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยเท่าที่ผมพบใครมาหลายๆคนอ่ะผมไม่เคยเจอแบบนี้ผมสัมผัสไม่ได้เลยว่าเขาชอบเราแล้วทีนี้ผมก็สังเกตว่าเวลาเขาหิวข้าวหรือว่าเขาต้องการที่จะใช้เงินเนี่ยเขาจะทักหาเราผมเดาใจเขาไม่ออกว่าเขาชอบเราหรือเปล่าครับคำถามก็คือว่าผมจะพัฒนาตัวเองดีไหมแล้วก็ไปบอกน้องเราเปลี่ยนสถานะเป็นพี่เป็นน้องกันไหมหรือผมจะคุยต่อไปเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์
ทำไมครับ อ๋อ อืม อืม ความสัมพันธ์นี้รู้จักกันมานานแค่ไหนครับ
ประมาณ2 เดือนครับใช่
แล้วความสัมพันธ์ดูไม่พัฒนาขึ้นเลย
ใช่ครับก็คือเหมือนผมที่ชัดเจนอยู่ฝ่ายเดียวแต่น้องเขาอะเหมือนเขาไม่ชัดเจนนะครับ
ก็คือเข้ามาหาเราแค่ในตอนที่ต้องการความช่วยเหลือบางอย่าง แต่ว่าถึงเวลาที่เราต้องการเขาอยากเจออะไรต่างๆ ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้
ใช่ครับก็เคยนัดเจอกันนะครับแต่ว่าวันนั้นเขาไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปแล้วผมลองนัดใหม่แล้วเขาก็ยังไม่ให้คำตอบที่จะเจอ
โอเค แล้วก็ไม่มีการนัดกลับด้วย ปล่อยให้มันเบลอไปอย่างนั้น
ใช่ก็ไม่มีการนัดกลับด้วยครับแต่ก็เคยทำกับข้าวไปให้ได้เจอกันประมาณ2 ครั้งเขาก็ออกมาเอากับข้าวแล้วก็เขาก็กลับเข้าห้องเขาไปอะไรอย่างนี้
ความสัมพันธ์นี้ผมว่ามันไม่ใช่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นใจแลกใจ ความรู้สึกแลกความรู้สึกอย่างที่คุณต้นต้องการหรอก
ใช่
ผมรู้สึกว่ามันเป็นการใช้ผลประโยชน์บางอย่างจากความชอบที่เรามีให้เขาซะมากกว่า นี่คือความสัมพันธ์นี้ เพราะผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อเราอะนึกออกปะเขาเอาแต่ว่าคิดว่าจะใช้เรายังไงให้เกิดประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดนั้นผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เราอย่าไปคาดหวังอะไรมากเลยครับ
ครับ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณต้นต้องการหรอก ในช่วงเวลา2เดือนนี้ผมว่ามันก็ชัดเจนในแบบของมันแล้วนะว่าอยู่ไปก็มีแต่จะทำให้ยิ่งโดนหลอกใช้ผลประโยชน์ไปนานขึ้นเท่านั้นเองนึกออกไหมเราไม่อยากจะเอา ใจของเราความรู้สึกของเรามาแลกกับการที่เราไปบริการคนอื่นเขาอะไปให้เขาใช้งานเราฟรีๆอะเราจะทำสิ่งนี้ไปเพราะเราคาดหวังว่าจะได้ความรักที่มันจริงใจกลับคืนมาแต่ผมบอกเลยว่ามาถึงจุดๆนี้ความสัมพันธ์ยังไม่เดินหน้ามีแต่ขอไม่มีให้ผมว่ามันก็ได้แค่นี้คนเราอะนะมันจะมีอยู่2ประเภท1คือเป็น
ครับ ครับ
taker กับ2คือเป็น giver เวลาจะเลือกที่จะให้ใครสักคนหนึ่งนะครับเราต้องให้ให้ถูกคน
ครับ
taker คือคนที่เอาจากเราอย่างเดียวแต่ว่าไม่เคยให้เรากลับเลยก็คือเอาง่ายๆว่าได้เอาแต่เสียฉันไม่ยอมนี่คือประเภท
ครับ
taker ซึ่งคนแบบนี้เยอะมากในสังคมคือเอาอย่างเดียวแต่ว่าคนที่เราต้องหาหรือต้องคบค้าสมาคมด้วยจริงๆอ่ะคือคนที่เป็น giver คนที่เป็น giver เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ให้เราด้วยแล้วก็รับจากเราไปด้วยมันคือความสัมพันธ์ที่เฮ้ยเธอให้ฉันฉันให้เธอยกตัวอย่างเช่นสมมติสามีภรรยากันสามีหาเงินเข้าบ้านภรรยาอยู่บ้านดูแลบ้านเลี้ยงลูกนี่ก็เป็นการแบบว่า give and take เป็นการให้กันแล้วก็ผัดกันให้ผัดกันรับและเป็นการทำกันด้วยใจคนเหล่านี้เขาเรียกว่า
ครับ
giver เพราะนั้นเนี่ยคิดว่าคนคนนี้เป็นประเภทไหนครับ
เป็นประเภทที่แบบ
เป็น taker
ให้แต่ผม
เอาอย่างเดียว
ต้องการเวลาใช่ครับ
ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยคนแบบนี้ผมบอกเลยนะเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ตัวเรายังไม่เอาเลยแล้วนี่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคนแบบนี้ผมมองว่าไม่ใช่แล้วแหละแล้วที่บอกว่าเรายังไม่มีเงินเลยเราจะมีแฟนผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเราไม่ต้องรวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีแฟนได้
ครับ
แค่ว่าเฮ้ยเราอยู่กับคนคนนี้ไลฟ์สไตล์เราตรงกันนะเปล่าสมมติเรามีเงินเดือนละ 15,000 ไม่ใช่ว่าคนเงินเดือน 15,000 จะมีแฟนไม่ได้นะครับมีได้ถ้าแฟนของเราก็รู้จักขอบเขตการใช้เงินรู้จักบริหารเงินแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วก็พยายามที่จะช่วยกัน support หาเงินช่วยกันหาอะไรใหม่ๆทำด้วยกันเพื่อให้เราทั้งคู่มีธุรกิจหรือว่ามีรายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือมีได้แต่ถ้าเกิดอย่างเช่นคนเมื่อกี้บอกว่าทำไมไม่ทำงานอ่ะอ๋อหนูไม่อยากให้ใครมาสั่งหนูคนแบบนี้คือช่วยหาเงินไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่ครับมีแต่ช่วยใช้เงินครับถ้าจะมีแบบนี้นะไม่ต้องมีถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเรายังมีกำลังไม่พอในการดูแลใครสักคนหนึ่งอะแล้วเรามาเจอคนแบบนี้ยังไงก็ดูแลไม่ไหวครับถ้าเราจะดูแลคนแบบนี้ไปพัฒนาตัวเองให้ตัวเองแบบว่ามีรากฐานที่มั่นคงกว่านี้ก่อนเพื่อจะมาดูแลคนแบบนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งที่เราแบบมีรากฐานมั่นคงแล้วจะดูแลใครแบบไหนเต็มที่ครับแต่ในวันที่เรายังไม่มีครับเรามีแฟนได้แต่ขอให้แฟนคนนั้นเป็นคนที่เข้าใจว่าเอ้ยเราไม่มีเงินนะช่วงนี้เราอยากเก็บเงินบางส่วนไปลงทุนหรือเก็บเงินบางส่วนไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรืออะไรแบบนี้นึกออกไหมการที่เรามีคู่ชีวิตที่ดีอ่ะจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นเพราะอะไร1คือเรามีกำลังใจมีคน
ครับ ครับ
support 2คือเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเขาว่าในเวลาที่เราทำงานหาเงินเขาจะไปทำอะไรที่ทำให้เรากังวลใจหรือเปล่าความสัมพันธ์มันก็จะไม่มีความทุกข์ใจอะไรมากมายมีแต่ว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นกำลังใจให้กันและกัน support กันและกันหรือบางทีถ้าเรารักเขามากๆเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะรวยขึ้นเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้สบายมากขึ้นการที่มีคู่ชีวิตที่ดีที่ใช่ที่เขารักเราเรารักเขามันก็ทำให้ชีวิตเราเติบโตได้แบบมีเป้าหมายมีแรงขับเคลื่อนถ้าเราเจอคู่ชีวิตที่เอ้ยอยากไปกินนี่พาไปกินหน่อยไปหาเรื่องใช้เงินถ้าเรารวยแล้วเหลือแล้วจะหาแฟนแบบนี้ไม่ว่าครับแต่ละคนนั้นมีความชอบที่แตกต่างกันแต่ถ้าเราแบบยังไม่รวยเราไปหาแบบนี้ยาวนึกออกไหมโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เราชัดเจนไหมว่าผู้หญิงคนนี้ควรจะยังไงดี
ครับ ไม่เกินวันที่ อีก5 เดือนหน้าผมอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างก่อนถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดผมก็อาจจะจบความสัมพันธ์ครับ
อืม โอเคลองดูก็ได้ครับแต่ว่าพี่ว่าที่ผ่านมาชัดแล้วนะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ครับแต่ลองไปพิสูจน์เอาให้ตัวเองชัวร์ครับเอาให้ตัวเองชัวร์ดีที่สุด
ครับครับ
โอเคครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับดีใจและตื่นเต้นที่โทรติดครับ
ครับยินดี ยินดีมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบโดนหลอกบ่อยไม่สามารถแยกออกได้ว่าคนคนนี้เข้ามาแบบจริงใจหรือว่าเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์คุณต้องมีคนให้คำแนะนำครับถ้าเอาใครอยากปรึกษาผมแบบส่วนตัวนะแบบว่าเรื่องเป็นความลับไม่อยากให้ใครรู้คุณสามารถทักปรึกษาผมและนัดคิวติดต่อปรึกษาแบบส่วนตัวได้ที่ LINE @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากมาปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มถ้าใครอยากปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะครับมาพบกันที่รายการ The Love Radio ได้เลยครับ ผม Chong Charis ครับ